กับจริตของเราอย่างนี้เป็นต้นฮะ
จริงๆแล้วเบรกนี้นะฮะเบรกหกเบรกเจ็ดเบรกแปดอะไรเบรกตรงนี้จะต้องเป็นเกมเฮียฮา
ฮะ
ท่านจะให้เกียรติ
หอย หอย
เป่าลูกโป่งแช่น้ำแข็ง พระเล่นเกมแบบนี้ได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับมันมันหวือหวาไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะก็พระต้องต้องอะไรที่มันพอเหมาะพอเหมาะอะไรเงี้ย
หวือหวา อยู่ๆมาเป่าลูกโป่งก็ไม่ได้
ถ้าเป็นแบบว่าเออ Angry Bird อะไรเงี้ยก็อาจจะพอดูอะไรเงี้ยฮะ
Angry Bird ยังอยู่ในสมาธิอยู่ Angry Bird ได้
จริงๆอาตมาเป็นพระไม่ค่อยรู้จัก Angry Bird รู้แต่ว่ามันจะเป็นนกขี้โมโหตัวหนึ่งเอาหลังพิงหนังสติ๊กปรับสูงต่ำใกล้ไกลแล้วแต่เรา
ครับ
แล้วมันก็จะร้อง เนี่ย ด้วยความโมโหฮะ
โมโห
ถามว่ามันโมโหเองไหมหาได้ไหม
ไม่ ไม่ฮะ
มีหมูโมโหเลาะยั่วยุโทสะเขาฮะ
หัวเราะว่า
อยู่ใกล้ๆกำแพงหัวเราะอย่างงี้ฮะแหแหแห ลอยหน้าลอยตาฮะภาษาอีสานเอินเบิดเจอเบิดเจ้ยนกมันก็โมโหอย่างก็พุ่งไปชนอิฐอิฐก็ค่อยๆเอ็นทุบหมูแตกปุ๊ห้าพันแต้มนกบาง
นี่ไม่เคยรู้เรื่องอะไร
นกบางตัวลงมือไปแตะมันจะกลายเป็นสามตัว
อ่า
บางตัวจะมีไข่ตกลงมาก่อนแล้วตัวเองก็มิกาเซ่ตามลงมาทีหลัง บางตัวสามารถตีลังกากลับได้
อืม
อันนี้อาตมาไม่รู้จริงฮะเจ้าวาดเล่าให้ฟัง
อืม